รถไฟฟ้าสายสีแดงสีม่วงที่ตอนนี้ใช้ราคา 20 บาทอยู่นะคะ
ครับก็จะกลับไปเป็นราคาเดิมแล้วนะฮะในวันที่1ตุลาคมนี้ค่ะนะครับ
ค่ะก็เราติดตามดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเพราะเขาบอกว่ามันไม่ใช่ว่าจะหายไปเลยเดี๋ยวต้องดูความเหมาะสมเพราะว่าตอนนี้อาจจะต้องเราแบกค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 20,000 ล้าน
ครับ ซึ่งจริงๆรัฐบาลเดิมของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
อืม
มีการทำเรื่องยื่นไว้จนถึงกันยาปีหน้าแล้วนะฮะ
อืม
กันยา69แล้วแต่ว่าผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่จบมันอาจจะคาราคาซังอยู่นิดหน่อย
ค่ะ เรื่องอาจจะยังเซ็นไม่เสร็จ
ซึ่งเขาก็มีการออกมาไงที่บางส่วนของทางรัฐบาลเพื่อไทยที่ออกมาบอกว่า
ค่ะ
ทำต่อเถอะเพราะว่าอันนี้ทำมาต้อง2ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วมันดีอย่างต่อเนื่องแล้วมันพิสูจมาแล้วด้วยตัวเลขคุณดูตัวเลขย้อนหลังสิ
อืม
2ปีที่ผ่านมาจำนวนคนหันมาใช้กันมากขึ้น
ค่ะ
กับขนส่งสาธารณะซึ่งการที่คนหันมาใช้ขนส่งสาธารณะมันมีต้นทุนอื่นๆที่
เซฟไป
เซฟไปอีกอย่างมหาศาลซึ่งมันคุ้มค่านะ
ค่ะ
คนก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นรถก็ติดน้อยลงแล้วมันก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยแล้วถ้าสักวันหนึ่งเราจะส่งเสริมเรื่องของแบบรถต่อเรืออะไรทั้งหมดให้มันเป็น
อ่า มันจะยังไง
มันต่อเนื่องกันมันก็จะมันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันมาตรงนี้แล้วน่าจะทำต่อเนาะ
ซึ่งทางคุณพิพัฒน์ก็บอกว่ามันเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบ 20,000 ล้านไง
Green Morning Show.